แม่ แม่เห็น UFO ไหม แม่ แม่เห็น UFO ไหม แม่เห็น UFO ไหม แม่ดูที่ UFO อยู่ไหน อยู่ไหนนะ UFO อ่ะ มนุษย์ต่างดาวอ่ะ แม่มีไหม UFO อ่ะแม่ แม่ แม่เห็น UFO ไหม มีไหมแม่ UFO แม่ แม่เห็น UFO ป่ะ มีไหมอยู่บนก้อนเมฆน่ะ UFO อยู่ตรงไหน แม่ UFO แม่เห็น UFO ซ่อนตัวไหม อยู่บนก้อนเมฆ <laughs> แม่เขาบอกมี UFO รู้จักไหม UFO มนุษย์ต่างดาวอ่ะ เขาบอกซ่อนตัวอยู่บนก้อนเมฆกับแม่เห็นปะ ช่วยกันดูสิแม่ แม่ช่วยกันหา UFO สิ แม่ แม่เห็น UFO ไหม ช่วยกันหา UFO สิแม่ UFO ซ่อนตัวอยู่บนก้อนเมฆ แล้วหา UFO แล้วจ้า แม่เห็น UFO ไหม มนุษย์ต่างดาวอ่ะแม่ เปิดป้าแม่เนี่ย ปูน เปิดน้ำก่อน มาแม่มา หนูเปิดเอง